พี่พี่อย่าลวนอย่าเดินอย่าเดินตามเปิดเบรกเปิดเบรกออก เปิดเบรกออกจะเปิดจะลงไปทำไม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่อย่าพี่พี่พี่อย่าลวนอย่าเดินอย่าเดินตามเปิดเบรกเปิดเบรกออก เปิดเบรกออกจะเปิดจะลงไปทำไม
เนี่ยมันลื่น
เปิดเบรกออกเปิดเบรกเอาค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อย
จับกูไว้เลยจับกูไว้เลย
อ่าค่อยๆค่อยยืนยืนเฉยเล่นปลาก่อนเล่นปลาก่อน
เออกูรู้แล้วกูลื่นไอ้เหี้ย
เอียกลัวหลุดแน่เลยเออใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆ ใจเย็นๆพี่หมุนดิ ค่อยๆหมุนมาเออค่อยๆหมุนมา เฮ้ยที่เกี่ยวกูได้ใช้ที่เกี่ยวแล้ว ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเออใจเย็นๆใจเย็นๆเอออย่างนั้นอ่ะ ได้ได้ผมถ่ายอยู่
เออไม่เอาโทรศัพท์มันเปียกน้ำ
อ๋อ
อันนี้มันลื่น
เออเล่นเล่นนานๆซึมซับบรรยากาศตอนปลาแดกพี่ นี่ครับ นายแอนครับผม ถ้าไม่โง่เกินไปไม้นี้น่าจะได้ครับผมเพราะอยู่แล้วครับ ใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นนะ มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นๆซึมซับบรรยากาศอย่าเพิ่งให้มันเข้าครับเดี๋ยวไม่ได้เสพบรรยากาศนี้นานๆอ่ะอย่าให้
ไปสับปลาดิ
มานี่มานี่ อันแน่มีหนีด้วย ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันวิ่งถ้ามันวิ่งปล่อยมันวิ่งไปเลยเบ้ ไอ้เหี้ยจะเข้าหินไหมวะน่ะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเบ้ มามาไปมาแล้วเหรอ
เย้ เย้เย้เย้
ปลดล็อกแล้ว
มาเพื่อน แทน โอ้จมน้ำไปบอกลงน้ำมันลื่นครับ โอ้
โหได้แล้วครับตัวนี้
ตัวแรกของชีวิตครับผมตัวแรกของเดือนตัวแรกของปี จากกันแล้
ส่งท้ายปี
ว
พี่เขาจะถ่ายรูปอยู่
First time in my life
โอ้ยเกี่ยวไอ้เหี้ยเกี่ยวหลังไม่นับด้วยว่ะ
มันสะดุดมันมันหลุดมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเกี่ยวตรงนี้
เอาละ
ใช่มันหลุดไปปึ๊ดหนึ่งทีนึงแล้ว
พร้อม อุ้ยเหี้ยโชคดีสัตว์
เออมึงก็บอกว่าอันนี้เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนมันปึ๊ดตอนที่มันวิ่งออกไปตอนที่มึงเดินไปตรงนู้นอ่ะจะไปสับอ่ะ
อ่า
อู้
ไหนดูเบรก หวานไป
ไม่ก็ตอนแรกเปิดมาแล้วแล้วก็ อันนี้
หวานไปหน่อยไอ้เหี้ยตกน้ำเฉยทุลักทุเลจัดเลย เอ้ยครับโคตรเอา
มัน ลื่นอ่ะ
นี่ครับผมอาจารย์แอนครับผม
อะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกปลาตัวแรก
สุดยอดมากครับเย็ดเย็ดเย็ด
เป็นไงบ้างความรู้สึกปลาตัวแรก
โอ้โดนกึกแล้วมันก็ได้เลยครับแบบ
เฮ้ย
รู้ว่าเป็นปลาแล้วไม่ใช่หินเลยนะ
อ่า
เออแล้วก็วัดตึ้งตึ้งแค่นั้นเอง
นี่
เออแล้วก็เปิดเบรกไปแล้วทีนึง
เป็นไงครับ ไม่
เราเอาไม่อยู่มันลากลงน้ำเลยนะ
ถือว่า ถือว่าทำสำเร็จก่อนปีใหม่ครับผมมา
สุดยอดนะเพื่อนวู้ฮู
สุดยอด ไปไป้ไปไหนดูตัวหน่อยดิ เฮ
โอ้แต่ก็เอาเรื่องนะเว้ย
้
เหนื่อยอยู่หนักอยู่
โอ้โหนายแอน ที่สุดที่สุดเขาก็ทำได้ครับผมผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยบอกว่าขาวหัวแดงแม่งเหมือนจะเอาเลยเฮีย
ผมทำอะไรวะเมื่อกี้ไม่ติดอยู่
ตอนนี้บอกเฮ้ยปุ๊บมึงรู้ใช่ไหมกูโดนปลาน่ะ
เออ
เออ
อ๋อผมตีอยู่ตรงนู้น
ก็นั่นแหละแล้วก็ว่าเฮ้ยลงไปทำไมลงไปทำไมเพราะมันลากปลาลากลงน้ำ
เออเอาเลย เอาละโห
เออมันทื่อเพื่อระเบิดเบรกทีหนึ่งก็ยังทื่ออีกแล้วมันก็ไหลไหลแล้วมันลื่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 นไปกูก็จมไปอย่างนั้นเลย
ผมก็ว่าผมก็ว่าลงไปทำไมวะน่ะ
โอ้ยเหี้ยใครจะอยากลงไปเนี่ย
เอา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  เอา วันนี้อยู่บ้านอำเภอนะครับผมมีสายรายงานมาว่ามีปลาสากกระโดดนะครับ แต่ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราสองคนจะลองไปตกกันดูนะครับ
ไปกันต่อ
ไป อุ้ย
โอ้ยช่วยช่วยด้วย
เอาเดี๋ยวเปิดเบรกเปิดเบรกนิดนึง
แม่งหลุดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอา
หลุดกูวัดแล้วเนี่ย
เปิด เปิดเบรกนิดไม่เปิดเบรกนิดนึงอะ อยู่อยู่ด้วยเหรอเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ เอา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  เอา อยู่อยู่ แป๊บแป๊บแป๊บ
อยู่แล้วตะกี้โมทุลักทุเลอยู่ แล้วจุ้ยโดนแล้วโดนแล้วย้ำอีกดิไม่ย้ำหรอ
พอแล้วพอแล้ว โอ้
เอาวะ มาว่ะ มาว่ะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ย กูไม่ได้ไปช่วยเนี่ยกูอยู่ข้างบนเนี่ย
พี่ พี่พี่คอยมาจับหางยกขึ้นได้เลย
เออ
โอ้ โอ้ ลงมาเลยลงมาเลย เดี๋ยวมาเลยมาเลยมายัง วางก่อนก็ได้พี่ พี่ถือถือคันให้ผม
มึงใจเย็นๆนะมึงระวังปากมัน
วันทูทีไป
ไอ้เหี้ยระวัง อุ้ยสาด
อุ้ยโคตรเอา
อยากเอาอ่ะ
สองรอบ
ตัวนี้แหละ ไซส์เดียวกัน
ใช่ไหม
นี่มาจนได้ครับนายจุ้ยต๊อกแต๊ก
ลาพาร่า
เปลี่ยนชื่อแล้วใช่ปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นน้าจุ้ยลาพาร่าครับผม
เอ้ยไม่ต๊อกแต๊กแล้วแซ่ด
ใช้ ใช้ดูโอมาตั้งนานไม่เคยใจดีกับผมนะครับ เปลี่ยนมาใช้ลาพาร่าแม่งได้เรื่องเลย
ก้มหัวมันมาทางเราหน่อย หัวมัน ก้มลง เฮ้ยนี่เป็นไง
มีฝูงผมว่ามีฝูงว่ะอาจจะคนละตัวนั้นเนี่ยเพราะมันไม่ค่อยกินซ้ำ
เออ เออ สุดยอดครับนะ
ครับผม
ถ่ายรูปครับ
อุ้ย
ต้องใช้มินนาวปะวะ
ผมว่าวันนี้เพนซิลดีกว่าว่ะพี่มันกัดเพนซิลแสดงว่าเพนซิลเอากัดสองรอบนะไม่ใช่รอบเดียว โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนอยู่วัดเลยวัดเลยอยู่พี่หยอด
ไม่มันหย่อนไปแล้วอ่ะแล้วเรากอสายไม่ทันอ่ะ
ครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งที่สองนี่ไม่ควรแล้วนะ ไอ้เหี้ย ไม่เสียดาย
บอกแล้วว่ามันเอาอันนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้ไม่โดนกูเห็นแล้ว เย้ย
ครั้งที่สามนี่ไม่ควรแล้วนะพี่แอน โอ้ย โอ้ย โดนอยู่
ไม่ มันมันมงกูเห็นแล้ว
อ่าอ่ารีบแก้ตัวเลยยังไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้แก้ตัวก็เหยื่อมันเหวี่ยงไปนี่เลย
โดนเหยื่อไหมน่ะ
โดนเฉียวๆเหยื่อเด้งหนีเลยอ่ะ
รู้ไงไม่เท่ารู้งี้ รู้ได้ไงว่าว่าจะมง
กูรู้จริง
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
โอ้ยนี่มันครั้งที่หกแล้วครับผม
นั่นครั้งที่หกแล้วเหรอ
เออ
มาแล้วครับแอน ตัวที่สองมาแล้ว แป๊บนึงพี่แป๊บนึง สักขี้สักขี้ มาแล้วครับนายแอน
นี่นี่มันเข้าห้องแล้ว
โอ้ยไปนู่นแล้วครับ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยเฮียไม่เข้าอุ้ยเฮียไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ย บอกค่อยๆเล่นไม่เป็นไรปล่อยมันปล่อยไปอันนะค่อยๆเล่น ขออีกรอบตอนนี้เอากลางตัวเลยเมื่อกี้ผมจะเอา headshot ไง
โอ้ย
อุ้ย สิ
เพนซิล
นี่เหยื่อโมเหยื่อจุ้ย modify เองครับผมอีนายแอนอีกแล้ว
และแอนอีกแล้วนะครับไม่ตกน้ำแล้วครับผมใครว่าผมไม่เป็นโธ่
<laughs>
ดูเข้าดิ
โอ้ยใช้เหงือกแดกอ่ะ
มันเข้าเต็มปากแล้วแล้วก็โดนโดนทั้งสามเลยเลย
อืมอืมมันงานสุดยอดแล้วผม
อืม สุดยอดนะไปเพื่อน โอ้โห
ถือนะครับถือนะครับ โอ้ยสุดยอดครับนายแอน
นี่เป็นไงดูไซส์นะครับเพนซิลครับปลดล็อกมาอีกตัวติดติดไปเลย โอ้โห
โอ้ไซส์สามสี่โลได้นะครับเนี่ยสี่โล สามโลเจ็ดป่ะ
มา เพื่อน
ไม่ห่าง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  ชื่นใจจังพอเจอไม่ห่างมาจะทิ้งจ้าจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า อายุอะไรเราก็ไม่เกินสาวสองตั้งตั้งเท่แถมมีเสน่ห์จับจองเจ้าของเดิมที่เคยเป็นน้องก็ต่อยให้น้องมาได้ไงกัน รอบหน้าทาไอ้นี่มาอุ้ย
เฮ้ยแม่ของมึงไอ้ดาว
อ้าวปล่อยปลาไอ้สัตว์ มันสวบเหรอ
ไอ้เหี้ยเออจบเลยอ่ะ
ต่อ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  มีน้ำไหมพี่ มีน้ำไหม
มึงนาวเหมือนอันนี้
ตัว ไม่ใช่
มันไม่เอาติดกินด้วยแถวเนี้ย
อ๋อไม่ใช่ตัวเล็กหรอวะเมื่อกี้
ก็ก็เหมือนไม่ใช่ตัวนั้นแต่เหมือนจะเล็กแต่แต่ก็แบบจบขึ้นมาจะ
เฮ้ย มี ดูตัวมันดูตัวเล็กๆนะเมื่อกี้
ดื้อๆเลยอ่ะ เออ
กะแต่กัดไม่ติด
จบไอ้เออมีการอึ้งแป๊บนึงเราค่อยพัดเลยนะไอ้สัตว์ แล้วมึงเอาเหยื่อไว้เฉยๆไหมไม่ได้กอยไปเลยจ้ะ
เออ
เออ
กำลังกำลังเต้นแม่ทางมหาเสน่ห์อยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยดูดจุบเลยอ่ะ
อะไร อันเอ้ยโอ้วาสาวแม่ห้างมหาเสน่ห์ความแท้ต้องสาวนักเรียนมอ
มันมัน
เฮ้ยมันชอบเพลงแม่ห้าง
มันจะเอาเหยื่อช้าเฉยไปช้ามากด้วย
กระพงหรือเปล่า เฮ้ยแต่มันชอบเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์
แล้วมันดูดมาจากอะไรเนี่ยจบจากข้างล่างอ่ะ
แต่มันชอบเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์วะพี่ป่ะอันเอ้ยโอ้วาสาว
กูกำลังจะกูกำลังจะได้ยินเสียงจบกูคิดว่ามีตีเหยื่อมองไปเห็นปากปลามันจบดูดเหยื่อมึงอ่ะ
ไม่ห้างไม่ห้างไม่ห้างหรือมันเป็นแม่ห้างวะ
มองเห็นแค่เฉียวๆว่ะเจ๊มองไม่เห็นตัวว่ามันใหญ่ขนาดไหน
แต่ผมเหมือนจะไซส์เล็กไซส์โลอ่ะแสดงว่ามีหลายตัวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ย้ำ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 ที่เดิม แล้วเหยื่อตัวใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
เออ
ร้อยห้าสิบอ่ะพี่
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ว่ามันไม่ได้ก่อแล้วทำไมอยู่ๆมันโดดมาจวกอย่างนั้น
กระพงว่าวะ
มันเหมือนไม่ได้นะเพราะว่ามันตอนที่กูบอกว่าไอ้จุ้ยมีปลางับเหยื่อตรงหน้าหินเนี่ยมันดูดขึ้นมาจากข้างบน
ใส่ใส่
บวกขึ้นมาอย่างเงี้ย
พี่เห็นตัวไหม
ไม่เห็นตัวแต่เห็นสากแบบว่ามันเป็นปลาใหญ่ดูดปลาเล็ก
ไม่ใช่ไอ้ที่ว่าตัวแรกอ่ะ
ไอ้ไอ้ที่ว่ามันโดดตามกูอ่ะนั่นคือปลาสาก
อ๋อ
สากเห็นตัวเลยเห็นตัวยาวเนี่ยยาวอย่างนี้เลย ตรงเนี้ยแต่ตอนแรกอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะมันมีอันนี้ดูดลูกปลาอยู่ข้างล่างบวกแบบเงี้ยลงไปใหญ่เลย
มันกินมิสเตอร์ชาวเหรอ
เออมันจะตามไปเจอชาว
วับวับวับ
แล้วแหละมึงเกี่ยว ลื่นลื่นลื่น
วันนี้อยู่กันที่บ้านอำเภออีกแล้วนะครับผมผมค่อนข้างจะหมานกันที่นี่นะครับวันนี้น้ำใสแล้วก็นิ่งมากนะครับผมชอบเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้ปลากลับบ้านหรือเปล่าครับผม โอ้ย โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วตียัดกลางเลยพี่ มันกัดของเขาหรือเปล่า
เออกัดของพี่เขาวะกัดของพี่มา
อ๋อกัดลูกปลา นู่นนู่นนู่นโดดอยู่นู่นอู้ดูนู่นนู่นนู่น เฮียมินนาวหน้าได้ตัว ของใหม่ไปรับปลามา เหมือนมันจะไล่ลูกปลาไปซ้ายแล้ว
เออมันหันหน้ามาทางนั้นแน่เลย ตอนที่มันโดด
วับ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 
ใช้มินนาวเอาเรื่องแล้วโดนแล้วนะจุ้ย โอ้ย มาแล้ว ยกได้ปะ
วิธีตกปลานะครับผมจะสอนให้สักพักหลุดไอ้สัตว์
เออ ยกได้ปะ
ต้องต้องยกอยู่แล้วแหละไม่มีที่เกี่ยว เต็มตีน
เหี้ยกู เออได้ปะไอ้คนจะถ่ายคลิปอีกคนก็จะยกมาได้ปะ ระวัง
โอ้ย
เหี้ย ทางนี้ ลื่นลื่นลื่นทางนี้
อ้า อ้า
วางก่อนดิเออ
เหี้ยเกี่ยวขา
สุดยอด
อุ้ยอุ้ยขาดแล้วขาดแล้ว
เขาบอกว่าให้วางก่อน
อุ้ยเหี้ยขาด
เอาเอาคันมาเนี่ย
ปี
นุ่น
เฮ้ยหายไปแล้ว
นี่นี่ยังอยู่
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่พี่เยี่ยมที่เกี่ยวหน่อยได้ไหมให้ที่เกี่ยวไหม แม่งตกลงน้ำไปเลย ยังอยู่ไหมพี่ดูไว้เนี่ย
เฮ้ยมันนี่
โอ้
ระวัง ค่อยๆระวังไอ้เหยื่อมันนะ เออยก
ขึ้นไปข้างเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน
เออ ลื่นนะลื่นนะตรงนั้นอ่ะ
ผมมันหล่อลื่นอยู่แล้วพี่ ไอ้เหี้ยเหยื่อแม่งยังเกี่ยวขาเฉยไอ้สัตว์หลอนเลยกู อ๋อกิ๊บมันง้าง
นี่นะจุ้ยมาอีกแล้ว
ครับผมปลาสากตัวนี้เหยื่อผมใช้ครั้งแรกไม้แรกแล้วก็โดนเลยแล้วก็พังเลยโดนตูดเหยื่อจากฮันเฮาส์นะครับผมบางคนก็เรียกฮันใช้นะครับผม เดี๋ยวผมติดตะกร้าให้เลยดีกว่า
นี่จากนาจุ้ยลาพาร่ามาเป็นนาจุ้ยฮันเฮา
ฮันเฮาส์ยี่ห้อนี้คือแบบว่าได้ปลาสากหลายตัวแล้วนะตัวนี้นี่กระโดดนะครับตุ้มผมก็เลยวิ่งมาเปลี่ยนเป็นในตัวนี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า action ดีครับ ตีไปทีเดียวโดนเลย แล้วเมื่อกี้นี่สามทางเกี่ยวขาด้วยนะครับเฮ้ยเจ็บเลย ดู
เนี่ย
นี่นะครับเอาอันนี้ล้างออกไปแล้วนะครับโอ้
จบ จบเกมแล้วนะ
แล้วมาเกี่ยวแขนอีกทีนึงโอ้โหแล้วเราไม่มีแล้วเราไม่มีที่หนีบอ่ะเราต้องลากขึ้นนะแล้วขาดด้วยกิฟง้างเลยโอ้โหสนุกครับผมวันนี้
เออ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องผมให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีผลงานเดี๋ยวเอามาลงให้ดูอีกครับผม
โอเค
โอ้ วี ดูความ เมื่อกี้เลื่อนเลื่อนจับกบไปทีนึงตูดลงกระแทกโคตรแรงเลย แต่รีบลุกเพราะว่ามีผู้หญิง โอ้ โอ้ โอ้ยเหี้ย ใช้ดูโอไอ้สัตว์ เฮ้ยเมื่อกี้มีใครเห็นอะไรแวบๆป่ะวะ ไม่หรอกมั้งเราคงคิดไปเอง ไปไปตกกันต่อ โอ้ยโดนอยู่
วี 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 เอ้ย ดูความหมงไอ้สัส โอ้ โดยยาแม่งมงอีกแล้ว
เข้าปากไปแล้ว
ไอ้โอ เช็คขอ shake hand นะครับพี่เราคือเพื่อนกันครับผม
โอ้ดู
ดู ดูกล้องเลยดิ
ฮะ
ทำอะไรครับปล่อยปลาทำไมครับพี่เอ
ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ดูครับดู
โอ้โหเหี้ย
หน้าถลอกเลย
การตกปลานี่สามารถเอามาใช้ประยุกต์ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าโอกาสมันจะมาเมื่อไหร่ เราต้องเตรียมพร้อมรับมือมันอยู่ตลอดเวลา เพราะถ้าเราพลาดไปแล้ว เราไม่มีทางรู้เลยว่าโอกาสมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ เอาเอาเอา เออเอ้ย พี่เอาที่เตรียมที่เกี่ยวเลย มาแล้วเขาคันซาแกนจากไอ้เหี้ยหลุด ดึงแล้วนะหลุดเอง เป็นที่กูแล้วแหละ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้ยโอ้ยอยู่ครับพี่แอนครับผม ของแท้ของแท้ โอ้ พี่ชาวีพี่จะใส่สูทมาตกปลาทำไม มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่
ไว้ติดหัวเอา เดี๋ยวปึ๊กปึ๊ก
อุ้ยเหี้ย พี่ชาวีรอแป๊บ โอ้ย พี่ชาวี พี่ชาวีถือถือป้าเลยครับพี่ โอ้โห สุดยอดนะผมเหยื่ออะไรครับเนี่ย
นี่ครับเหยื่อเอ่อ
ดูโอ
ดูอ้อโมเหยื่อนะจุ้ยเหยื่อนะจุ้ยเหยื่อโมนะจุ้ยอีกแล้ว
ดูดูโอสามขอครับผมเออเอาเรื่อง
ขออภัยในบางลีลานะครับผมวันนี้ ซี อี โอ มาเองครับ ต้องทำ
ไม่ธรรมดาครับผมคุณชาวี
เรากำลังเผยมันกำลังอย่างเงี้ยก็เผยอยู่นะ
ยังไงดูโอ้ย ดูโอได้ปลาแล้ว ตัวเดิมด้วยเนี่ย
เออ
ตัวเดิมเลย ใช่ครับ เย็ดแค่คุณชาวีได้ปลา
โอ้ยมันเหยื่อมันจะแตกเนี่ย
เฮ้ยโคตรเอาครับผม
ขออภัยในบางลีลานะครับ
นี่นี่ นี่นี่ โห สุดยอดครับผม
คัน ลอกของเอ่อ
ใครถามครับ
ไม่ครับอยากบอกเหยื่อเหยื่อโมนะจุ้ยเหยื่อโมนะจุ้ย
โอ้ยอันเนี้ยผมถามเองครับผม นี่นะครับดูโอเราเปลี่ยนใหม่เป็นสามตะขอนะครับ ทำงานแล้วครับเหยื่อโมนะจุ้ยทำงานทุกทุกดอกครับผม ไปเอาไปไล่เลือดกัน